สำหรับในช่วงวันนี้ สามสิบ ตุลาคมเน้นๆเลย สามสิบ ตุลาคมจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน อีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละห้าสิบ หกสิบ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ จังหวัดที่จะเน้นหนักๆสุดไม่ว่าจะเป็นยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะ รวมถึงประจวบแล้วก็ชุมพรด้วยนี่คือตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเลยโดยภาพรวมคือวันที่ สามสิบ ตุลาคมจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนนั้นจะมีฝนตกนะคะ ทางตอนบนของประเทศรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วย ภาคเหนือยังคงได้รับฝนอยู่นะคะ แต่จะเน้นหนักในส่วนของอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพปริมณฑลนั่นเองค่ะอัปเดตของเรื่องพายุนะคะ ในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ จากข้อมูลของ จี เอฟ เอส นั่นเองค่ะ ในช่วงประมาณวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ พายุลูกนี้เข้ามาทางประเทศเวียดนามตอนกลางเข้าสู่ประเทศลาวนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีเข้าถึงประเทศไทยนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าทิศทางจะเข้ามาทางประเทศไทยหรือไม่นี่ก็มีเข้ามาบ้างนะคะ ทางฝั่งอีสานฝั่งตะวันออกนั่นเองก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่ามวลอากาศเย็นจะเข้ามาเตะตัดขาพายุลูกนี้ได้หรือไม่ก็ต้องมาเตรียมนะคะ เตรียมตัวกันอีกครั้งหนึ่งว่าพายุลูกนี้จะเข้ามาทางไทยหรือไม่ค่ะต่อจากนี้เรามาติดตามข้อมูลกันค่ะว่าวันที่ สามสิบ ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ว่าจะมีช่วงเวลาใดบ้างวันที่เท่าไหร่บ้างจะมีฝนเข้ามาในจังหวัดใดบ้างนั่นเองค่ะ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
เตือนพี่น้องประชาชนเลยทีเดียวนะคะ เพราะช่วงต่อจากนี้ไปเกษตรกรทุกท่านนะคะ พ่อค้าแม่ค้าจะได้รับฝนแบบว่าเต็มๆเลยทีเดียวใครตากข้าวนะคะ เกี่ยวข้าวก็เช็คสภาพอากาศของแต่ละจังหวัดของท่านที่ท่านทำการเกษตรด้วยนั่นเองค่ะ เราไปดูในช่วงวันนี้นะคะ วันที่ สามสิบ ตุลาคมวันพฤหัสบดีวันนี้มีฝนตั้งแต่ช่วง หกโมงเช้าเลยนะคะ เลยหนองบัวลำพูเต็มทั้งจังหวัดเลยนะคะ ขอนแก่นฝนตกนะทั้งจังหวัดเลย แล้วก็อาจจะมีฝนในชัยภูมินครราชสีมานะคะ บริเวณอำเภอที่ติดกับจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง แล้วก็บึงกาฬนะคะ นี่คือจังหวัดอ่าอันนี้คือในช่วงเช้าๆของวันนี้นะคะ นครสวรรค์อุทัยธานี กาญจนบุรีมีฝนบ้างเล็กน้อยในบางพื้นที่ค่ะ ในเวลาถัดไปนะคะ เจ็ดโมงเช้ายังมีฝนตกอยู่บริเวณบริเวณเดิมๆนะคะ ตกหนักเพิ่มมากขึ้นนะในบึงกาฬตกหนักมากขึ้นเลยหนองบัวลำพูด้วยนะคะ ขอนแก่นชัยภูมิมีฝนตกหนักช่วงเช้าเช้าวันนี้นะคะ ไปทำงานหลายพื้นที่เลยนะคะ ฝนตกหนักนี่ เก้าโมงเช้าก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้นะคะ เก้าโมง ห้าโมงเช้าอาจจะมีฝนที่บริเวณพิษณุโลกเพชรบูรณ์ได้เลยนะคะ สำหรับจังหวัดในส่วนของภาคอีสานหนองคายอุดรบึงกาฬนะคะ มีฝนตกตั้งแต่เช้าๆก็ลากยาวมาจนถึงสายๆเลยทีเดียวนะคะ ท่านสามารถดูตามเวลาแล้วก็วันที่ตรงนี้ได้เลย นี่คือข้อมูลวันที่ สามสิบ ตุลาคมวันพฤหัสบดีวันนี้นั่นเองค่ะ ฝนจะเน้นย้ำนะคะเน้นหนักๆเลยคือวันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะนี่คือช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองจะมีฝนเข้ามาหลายพื้นที่รวมถึงทางพี่น้องสปป.ลาวด้วยเรามาไล่ดูทางสปป.ลาวนะคะมีฝนที่บริคำไซสุวรรณเขตสารวันจำปาสักเซเกาะอัตตปือนี่คือช่วงประมาณบ่ายสองของวันนี้นะคะและฝนกลุ่มจากสปป.ลาวค่ะเข้ามาที่ประเทศไทยที่อำนาจเจริญอุบลราชธานีนะคะยโสร้อยเอ็ดศรีสะเกษสุรินทร์นั่นเองนะคะแล้วก็มหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีมีฝนด้วยรวมถึงสำหรับภาคใต้มีฝนเน้นหนักในช่วงของภาคใต้ตอนบนนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมพรกับประจวบเดี๋ยวสำหรับภาคใต้นะคะถัดไปแอดขอดูตอนบนก่อนถัดไปเดี๋ยวจะพาไปดูตอนล่างของภาคใต้นั่นเองนะคะภาคใต้ก็จะมีฝนอ่าหนักสุดคือประจวบคีรีขันธ์กับชุมพรนั่นเองนะคะในช่วงนี้แล้วก็ทางตอนกลางของภาคใต้มีฝนอยู่มีฝนประปรายเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะแล้วมาดูเวลาถัดไปนะคะบ่ายสองอ่าห้าบ่ายสามนะคะบ่ายสี่โมงเย็นฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะอำนาจเจริญยโส อุบลร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษนะคะมหาสารคามมุกดาหารนี่คือตามประกาศของกรมอุตุนิยมเลยนะคะจะเน้นหนักๆทางฝั่งนี้เลยแล้วก็บุรีรัมย์ในบางพื้นที่นั่นเองเดี๋ยวบุรีรัมย์จะได้รับฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะเดี๋ยวมาดูถัดไปในช่วงประมาณสี่โมงเย็นของวันนี้ก็มีฝนที่พิจิตรนครสวรรค์นะคะกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีเสาร์อาทิตย์นี้ประจวบด้วยนะคะประจวบจะมีฝนหนักจังหวัดตราดมีฝนอยู่นะคะนี่คือช่วงสี่โมงเย็นของวันนี้นั่นเองช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะก็เช็คสภาพอากาศก่อนการไปเที่ยวด้วยนะคะเนื่องจากฝนมานะเสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองนะคะแล้วก็นี่คือห้าโมงเย็นยังคงมีฝนตกหนักและบุรีรัมย์นะคะวันนี้มีฝนหนักเลยบุรีรัมย์ แทบจะทั่วทั้งจังหวัดเลยนะคะสุรินทร์ด้วยอุบลนะคะนี่คือห้าโมงเย็นของวันนี้อุบลยังไม่หยุดเลยนะคะอำนาจเจริญยโสร้อยเอ็ดอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันกันได้นะคะทางอุบลนะคะยโสศรีสะเกษนะแถวๆนี้นะคะอำนาจเจริญด้วยมุกดาหารจะเน้นหนักทางนี้เลยนะคะแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นได้ที่ราชบุรีเพชรบุรีนะกาญจนบุรีพิจิตรนครสวรรค์นั่นเองนะคะนี่คือช่วงประมาณเย็นๆของวันนี้ หกโมงเย็นนะคะบุรีรัมย์โอ้โหตกหนักเลยทีเดียวนะคะบุรีรัมย์สระแก้วนะอำเภอที่ติดติดกับบุรีรัมย์นะคะสระแก้วปราจีนสุรินทร์นะคะศรีสะเกษมีฝนและในตอนเย็นของวันนี้นะคะภาคกลางนครสวรรค์พิจิตรอุทัยชัยนาทมีฝนตกหนักเลยทีเดียวนะคะสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนะคะรวมถึงพระนครศรีอยุธยามีฝนหนักราชบุรีมีฝนตกหนักด้วยนะคะกาญจนบุรีเพชรบุรี นั่นเองนะคะนี่คือช่วงเย็นๆของวันนี้เดี๋ยวมาดูว่าจะตกหนักตกยาวไปเรื่อยๆอีกหรือเปล่าหนึ่งทุ่มยังคงตกอยู่นะคะและภาคกลางฝนกระจายตัวแบบสีแดงเข้มแป๊ดแบบนี้นะคะฝนกระจายตัวมากขึ้นในภาคกลางชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์นะคะหนักสุดๆคือสิงห์บุรีนะอ่างทองตกทั่วทั้งจังหวัดนะคะสุพรรณบุรีนะคะพระนครศรีอยุธยาสระบุรีนครนายกนะรวมถึงภาคตะวันออกด้วยราชบุรีนะคะแล้วก็มีฝนในปทุมธานีนนทบุรีสำหรับภาคตะวันออกนะคะมีฝนที่ปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ รวมถึงอ่ามาดูที่ลพบุรีด้วยนะมีฝนมีฝนแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างบุรีรัมย์ยังคงฝนตกอยู่เลยนะคะนครศรีมาแล้วก็สระแก้วที่อำเภอที่ติดกับบุรีรัมย์นะคะอ่าทางตอนล่างๆเลยของจังหวัดนั่นเองนะคะจะมีฝนซึ่งฝนจะลากยาวตั้งแต่เย็นๆเลยเนาะประมาณน่ะสี่โมงห้าโมงเย็นหนึ่งทุ่มยังคงตกอยู่นะคะบริเวณนี้แล้วยังคงมีฝนที่สุรินทร์ศรีสะเกษ ชาวนาเกษตรกรทุกท่านก็เตรียมตัวด้วยนะคะเพราะว่าฝนตกค่อนข้างหนักหลายพื้นที่เลยนี่คือ สองสาม ทุ่มภาคกลางฝนหนักเพิ่มมากขึ้นในส่วนของเนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่คือสามทุ่มยังคงตกอยู่ ฝนลากยาวตั้งแต่ตอนเย็นๆจนสามทุ่มยังคงตกหนักอยู่เลยนะคะสุพรรณอ่างทองสิงห์บุรีนะคะพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีแล้วก็นนทบุรีนะคะสมุทรสาครกรุงเทพปริมณฑลนั่นเองสมุทรปราการด้วยนะคะกาญจนบุรีนี่ตกหนักเลยทีเดียวสำหรับภาคตะวันออกจะมีฝนปลายๆได้นะคะจันทบุรีตราดจันทบุรีสระแก้วนะคะฉะเชิงเทราปราจีนมีฝนเกิดขึ้นได้แล้วก็ลพบุรีสระบุรีนครนายกมีฝนที่ติดกับภาคกลางก้อนกลุ่มนี้เลยนะคะภาคกลางเนื่องจากในส่วนของร่องมรสุมมีการพาดผ่านทางภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะทำให้มีฝนตกหนักเลยทีเดียวนะแล้วก็บวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำนะเคลื่อนตัวทางตามแนวร่องมรสุมด้วยนั่นเองนะคะสามทุ่มวันนี้นะตั้งแต่เย็นๆสามทุ่มยังคงไม่ตกยังคงตกอยู่นะคะสำหรับภาคกลางยิ่งหนักเลยสี่ทุ่มยังคงตกอยู่นะหลายพื้นที่นี่พื้นที่เดิมๆนะคะที่กล่าวไปนะยังคงตกอยู่ห้าทุ่มยังคงตกอยู่เที่ยงคืนฝนเริ่มกระจายตัวอ่าฝนเริ่มซาซาขึ้นมากนะคะมาดูเวลาต่อไปตีหนึ่งนะคะวันศุกร์วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมซึ่งจะมีฝนเกิดขึ้นได้ที่นครราชสีมานะคะ นะกระจายตัวหลายพื้นหลายพื้นที่ของหลายอำเภอเลยของนครราชสีมาปราจีนด้วยนี่คือช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมวันศุกร์นี้ตีสองนะเริ่มมีฝนกระจายตัวตีสี่นะคะมีฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นทางภาคเหนือตอนล่างๆอุตรดิตถ์สุโขทัยนะคะกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีรวมถึงภาคกลางภาคกลางค่อนข้างได้ฝนเยอะนะคะรวมถึงภาคอีสานตอนล่างๆภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลจะได้ค่อนข้างจะได้ฝนเยอะเลยนะคะปทุมธานีนะนี่แล้วก็ นครปฐมนะคะนนทบุรีหลายพื้นที่หลายจังหวัดเหมือนกันนะคะนี่คือช่วงเช้าๆเลยตีสี่ตีห้านะคะลุกใส่บาตรนะฝนตกแล้วนะภาคกลางตีห้าฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะหลายพื้นที่นะวันศุกร์วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะ ไปทำงานก็เจอฝนแล้วนะคะนี่เจ็ดโมงเช้าอ่ะแปดโมงเช้ามีฝนยังคงมีฝนอยู่ตั้งแต่ช่วงตีสี่เป็นต้นมานะคะกำแพงเพชรอุทัยนครสวรรค์ชัยนาทอ่าสุพรรณบุรีนะคะอ่างทองสิงห์บุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะคะกาญจนบุรีนะมีฝนราชบุรีด้วยมีฝนตั้งแต่ช่วง นะตีสี่เลยทีเดียวสำหรับกลุ่มฝนตรงนี้นะคะจนถึงแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้ายังคงตกอยู่นะสี่โมงห้าโมงเช้าก็เริ่มซานะคะ ก็ยังคงมีกระจัดกระจายอยู่นี่คือช่วงเที่ยงเที่ยงดูช่วงเที่ยงบ่ายโมงฝนเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะมีฝนตามแนวร่องมรสุมนั่นเองแล้วก็ทางตอนภาคเหนือเนี่ยคือเป็นลมพัดสอบนะคะทางภาคเหนือมีฝนได้นะภาคเหนือน่านแพร่นะมีฝนหนักเลยประมาณช่วงบ่ายของวันศุกร์วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะแล้วก็ภาคกลางนครสวรรค์ตกหนักเลยนะพระนครศรีอยุธยานะคะอ่างทองสิงห์บุรีนะแล้วก็นครปฐมนะคะพระนครศรีอยุธยานี่ตกหนักเลยกาญจนบุรีราชบุรีรวมถึงเพชรบูรณ์ด้วยนะคะชัยอ่าชัยบุรีเอ่อชัยภูมินะคะภาคอีสานนะอุบลนะ ร้อยเอ็ดนะคะมีฝนมีฝนประมาณบ่ายโมงวันศุกร์นี้เดี๋ยวมาดูการผมฝนจะกระจายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามฝนกระจายตัวมากขึ้นมีฝนกลุ่มฝนที่เห็นอยู่สีเข้มเหลืองๆส้มๆนี้ฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายบ่ายโมงเป็นต้นมานะคะพอบ่ายสองบ่ายสามฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะน่านตั้งแต่ตอนอ่าบ่ายบ่ายสองนะตั้งแต่บ่ายบ่ายบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงยังคงตกอยู่บ่ายสามยังคงตกอยู่เลยน่านแพร่นะคะพิษณุโลกตกหนักเพิ่มมากขึ้นพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์เพชรบูรณ์นะคะ ภาคกลางทั้งหมดเลยนะก็จะมีฝนตกเกิดขึ้นได้กาญจนบุรีมีมีฝนหนักในบางพื้นที่อุทัยนะคะ ในส่วนของสุพรรณบุรีด้วยแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะคะภาคตะวันออกนะฉะเชิงเทราชลบุรี จันทบุรีนะมีฝนนะคะสำหรับภาคอีสานนี่โอ้โหตั้งแต่ชัยภูมิขอนแก่นอุดรหนองบัวลำพูนะคะสกลนครมุกดาหารมหาสารคามยโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษนะคะอย่างที่กรมอุตุนิยมแจ้งเตือนค่ะหนักก็คือที่ยโสอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลประจวบแล้วก็ชุมพรมีฝนที่ประจวบชุมพรด้วยเดี๋ยวถัดไปแอดจะพาไปดูในส่วนของภาคใต้นั่นเองนะคะขอเช็คสภาพอากาศทางตอนบนกันก่อนนี่คือช่วงวันสี่โมงเย็นฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นอีสานนะคะทั่วเลยทั้งทั่วอีสานเลยนะคะ นี่คือช่วงประมาณบ่ายสามแล้วก็สี่โมงเย็นลากยาวไปเลยเลยหนองคายอุดรหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนะคะนครพนมมุกดาหารมหาสารคามยโสอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษร้อยเอ็ดนี่หนักพื้นที่อื่นของจังหวัดอื่นของภาคอีสานชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ก็คือมีฝนเกิดขึ้นได้อยู่ประปรายกันไปแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะมีฝนหนักที่ชลบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีนะคะแล้วก็สระแก้วด้วยมีฝนหนักหนักสุดๆเลยนี่พิษณุโลกนะคะสี่โมงเย็นนี่ลากยาวตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงนะคะสี่โมงเย็นยังคงตกอยู่เลยทีเดียวกำแพงเพชรพิจิตรนะคะนครสวรรค์มีฝนตกหนักนะวันศุกร์นะคะสี่โมงเย็นหลังเลิกงานแล้วกำลังจะไปเที่ยวนะคะนี่ก็ฝนตกหนักและกาญจนบุรีเพชรบุรีนะคะน่านแพร่ลำปางเนี่ยฝนตกตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงเลยทีเดียวนะคะห้าโมงเย็นก็โอ้โหกระจายตัวยังคงตกอยู่กันต่อเนื่องนะคะแต่ละพื้นที่ที่เป็นสีเข้มนี่ฝนประมาณนะคะ สามสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวตกหนักตกเบาสลับกันไป พอประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยฝนทางภาคกลางตอนบนเนี่ยฝนเริ่มมากขึ้นนะคะนครสวรรค์ชัยนาท นะคะแล้วก็อ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีลพบุรีนะคะสระบุรีเนี่ยกำแพงเพชรสุโขทัยตากนะ พิษณุโลกมีฝนหนักเลยทีเดียวภาคตะวันออกจากแก้วปราจีนนครนายกนะคะภาคอีสานนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามอุดรหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬหนักเลยนะคะ นะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะสำหรับพี่น้องสปป.ลาวนะเวียงจันทร์มีฝนหนักนะคะ นี่คือช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนั่นเอง หนึ่งทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหลัง เลิกงานแล้วนะคะหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนี่ก็คือสองสามทุ่มนะคะของวันศุกร์ที่จะถึงนี้โอ้ฝนตกกระจายหลายพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างเตรียมรับมือเลยอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนะคะสิงห์บุรีอ่างทองนี่สำหรับภาคอีสานชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์นะคะ ขอนแก่นนะสุรินทร์ร้อยเอ็ดนี่คือค่ำๆนะคะของวันศุกร์ ก็คือตกหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะโอ้หนักเหมือนกันนะสำหรับภาคเหนือตอนล่างๆภาคกลางตอนบนๆนะคะสระแก้วปราจีนด้วยนะมีฝนเลยทีเดียวนะคะใครตักข้าวเกี่ยวข้าวก็ อ่า <laughs> ช่วงนี้คือจะมีฝนตั้งแต่อาทิตย์นี้ยังคงมีฝนอาทิตย์หน้ายังคงมีฝนเนื่องจากมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงความชื้นพัดเข้ามาแทนนะคะเกิดฝนได้ยังคงฝนฝนได้อยู่นั่นเองเป็นเรื่องปกติของฤดูหนาวนะคะเนื่องจากมวลอากาศเย็นต้องต่อสู้กับความชื้นกันอีกหลายยกนั่นเองมาดูในช่วงวันที่หนึ่งวันเสาร์นะคะนี่คือตีหนึ่งนะฝนก็ยังคงกระจายตัวอยู่หลายพื้นที่นะเชียงรายตกหนักอยู่นะคะสุโขทัยกำแพงเพชรแพร่พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์นะแล้วก็สิงห์บุรีอ่างทองนะตกหนักเลยทีเดียวเพชรบูรณ์นะคะขอนแก่นร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษ ตกหนักเลยทีเดียวนะคะบึงกาฬด้วยนะคะนี่ก็คือในช่วงประมาณวันเสาร์ประมาณตีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูเวลาที่เราตื่นนอนกันนะคะเราจะได้รับฝนกันแบบชุ่มฉ่ำเลยวันเสาร์นะวันเสาร์กะว่าจะไปเที่ยวนะตีห้านี่ฝนก็กระจายตัวหลายพื้นที่เชียงรายพะเยาน่านนี่ฝนตกตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งยังคงตกอยู่นะวันเสาร์วันที่หนึ่งนี้นะคะสำหรับภาคตะวันออกนี่ระยองฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วจันทบุรีตราดมีฝนเลยนะคะประมาณช่วงตีห้าวันเสาร์นี้ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเช้านะคะภาคอีสานตอนล่างมีฝนที่สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะคะสุรินทร์หนักอยู่หลายพื้นที่อยู่นะบริเวณตอนอำเภอล่างๆนะคะแล้วก็มีฝนทางภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะมีฝนในช่วงแปดโมงเช้านะคะวันเสาร์อาจจะต้องนอนยาวๆกันก่อนนะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะฝนไปไหนไม่ได้เลยทีเดียวนะแล้วก็ประมาณสี่โมงเช้าวันเสาร์เนี่ยค่ะมีฝนที่นครราชสีมาใครจะไปแคมปิ้ง นะคะยอดดอยยอดภูก็เช็คสภาพอากาศกันด้วยนะคะชัยภูมิสุรินทร์นครอ่าขอนแก่นนะมีฝนบุรีรัมย์ด้วยนี่คือช่วงประมาณสี่โมงเช้าของวันเสาร์นะคะวันเสาร์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนช่วงเช้ากันเลยทีเดียวต้อนรับเดือนใหม่นะคะและนี่ประมาณช่วงบ่ายโมงฝนจะเน้นมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่คือเต็มๆคือในช่วงบ่ายบ่ายโมงเย็นๆค่ำๆนะคะ พี่น้องสปป.ลาวนะก็มีฝนแหละสุวรรณเขตสารวันเซกองจำปาสักอัตตปือคำม่วนชัยสมบูรณ์เวียงจันทร์นะมีฝนนะคะนี่คือบ่ายโมงวันเสาร์โอ้โหทางภาคตะวันออกนะคะฝนทั่วภาคเลยชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทรานะมีฝนได้ที่ปราจีนบุรีนั่นเองนะคะภาคเหนือแม่ฮ่องสอนนะกลุ่มฝนโอ้โหกระจายตัวทั่วหลายอำเภอเลยนะคะน่านแพร่อุตรดิตถ์ลำปางนะคะพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะมีฝนหลายพื้นที่นะคะประจวบนะฝนหนักที่ประจวบกับชุมพรนั่นเองนะคะประจวบชุมพรนะมีฝนกาญจนบุรีมีฝนด้วยบ่ายสองบ่ายสามมีฝนกระจายตัวหลายพื้นที่เลยอีสานตอนล่างบอกว่าเน้นย้ำเลยนะคะช่วงประมาณอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลภาคเหนือยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้แต่คงจะเน้นในส่วนอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลนะคะแต่ค่อนข้างหนักแล้วก็ภาคใต้ตอนบนคือจะเน้นที่ประจวบแล้วก็ชุมพรเลยทีเดียว นี่คือในช่วงประมาณสี่โมงเย็นของวันเสาร์เสาร์อาทิตย์นี้อยู่บ้านกันก่อนนะคะใครเกี่ยวข้าวอย่าพึ่งนะคะเช็คสภาพอากาศกันก่อนนะกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะคะแล้วก็ภาคกลางหลายจังหวัดเลยอ่างทองสิงห์บุรีนะคะสุพรรณนะแล้วพระนครศรีอยุธยานะคะนครปฐมนี่หนักเลยสระแก้วจันทบุรีตราด ภาคอีสานนะคะนครราชสีมาบุรีรัมย์นะศรีสะเกษอุบล นี่หนักเลยนะคะลำปางมีฝนนะอุตรดิตถ์ นี่คือช่วงเย็นๆของวันเสาร์ที่จะถึงนี้เลยนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเอาหวยออกพอดีนะคะชุ่มฉ่ำรับรับฝนไปด้วยอาณาถูกหวยไปด้วยนะคะ นี่คือช่วงประมาณห้าโมงเย็น ยังคงตกอยู่เรื่อยๆเลยในอีสานตอนล่างตก ตกทั่วทั่วหลายจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะคะอำนาจเจริญด้วยยโสด้วยเนี่ยฝนหนักตามประกาศนะคะเตรียมรับมือกันด้วยนะกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีอย่างนี้นะคะอุทัยธานีตากก็มีฝนกับอำเภอที่ติดกับจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่คือเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี้ก็พักผ่อนกันก่อนนะคะอาจจะไปเที่ยวห้างเอาโอ้โหนี่คือประมาณหนึ่งทุ่มนะประมาณหกโมงหนึ่งทุ่มวันเสาร์นี้นะคะฝนตกหนักหลายพื้นที่ในขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์นะคะอ่ายโสธรอำนาจร้อยเอ็ดอำนาจเจริญอุบล บุรีรัมย์นะสุรินทร์ศรีสะเกษนครราชสีมาขอนชัยภูมิฝนตก ทั่วเลยนะคะ ฝนกลุ่มนี้ก็กระจายทั่วทางภาคอีสานเลยนะวันเสาร์หนึ่งทุ่มใครไปกินในย่างก็พกร่มด้วยนะคะแม่ฮ่องสอนนะภาคเหนือสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์พิจิตรกำแพงเพชรนะมีฝนมีฝนกาญจนบุรีมีฝนนะคะช่วงค่ำๆของวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองสองทุ่มนะสามทุ่มยังคงตกอยู่พื้นที่เดิมๆนะขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามอุดร นะคะหนองบัวลำพูโอ้โหชุ่มฉ่ำเลยนะอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากพิษณุโลก นะคะเพชรบูรณ์พิจิตรเนี่ยโหนะฝนกลุ่มนี้คือจะไล่ไปข้างบนเลยประมาณสามทุ่มนะคะประมาณห้าทุ่มของตีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะประมาณห้าทุ่มของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันเสาร์นี้ฝนก็จะไล่ไปทางแบบนี้เลยนะคะอีสานฝนจะไล่ไปแล้วก็ไล่ไปถึงภาคอีสานตอนบนเลยหนองคายอุดรหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลบึงกาฬนะมีฝนนี่คือประมาณห้าทุ่มสำหรับภาคเหนือนะคะชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียงรายพะเยาน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรนครสวรรค์เพชรบูรณ์ซึ่งตามประกาศของกรมอุตุก็คือให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยนะคะ เที่ยงคืนยังคงตกอยู่กระจายพื้นที่เดิมๆประมาณตีสองวันอาทิตย์นี่ทางภาคกลางตอนทั่วภาคกลางเลยนะคะหนักเลยทีเดียวหลายพื้นที่นะแล้วก็สปป.ลาวนะคะพี่น้องบริคำไซนะชัยสมบูรณ์นะมีฝนเริ่มมีฝนนี่คือตีสองวันอาทิตย์นะคะหลายพื้นที่ มีฝนชุ่มฉ่ำกันยาวๆเลยทีเดียวตามประกาศก็คือเอ่อวันที่สองพฤศจิกายนนะคะตามประกาศของกรมอุตุแต่จริงๆวันที่สี่ พฤศจิกายนยังคงมีฝนอยู่นะคะ ฝนก็ไล่ไปนะคะตีห้าหกโมงเช้าเอามาดูเช้าๆกัน เช้าๆนะคะของวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้วันที่สองพฤศจิกายนมีฝนช่วงเช้าคือเจ็ดโมงเช้าประมาณที่จันทบุรีตราดนะมีฝนยโสด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกัน ช่วงประมาณบ่ายโมงจะมีฝนค่อนข้างจะเยอะฝนจะเน้นหนักช่วงบ่ายโมงนั่นเองนะคะเที่ยงเริ่มมาอีกแล้วเริ่มครึมๆทั่วทั่วตอนบนเลยทีเดียวนะคะหลายจังหวัดเลยนะวันอาทิตย์นี้ก็ พักผ่อนกันก่อนนะคะนี่ประมาณบ่ายสามกระจายตัวหลายพื้นที่ในส่วนของอ่าภาคตะวันออกจันทบุรีปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีตราดนะคะนครนายกลพบุรีสระบุรีนะคะแล้วก็ในส่วนของปทุมธานีนนทบุรีนี่ฝนตกหนักราชบุรีเพชรบุรีประจวบชุมพรตกหนักนะคะกาญจนบุรีแล้วก็เชียงรายด้วยนะ ใครจะไปท่องเที่ยวที่ใดเสาร์อาทิตย์นี้ก็วางแผนกันดีๆนะคะตอนบนมีฝนทั่ว ทั่วภาคทั่วทุกภาคเลยนะคะอาจจะเป็นฝนตกน้อยตกเบาก็ว่ากันไปแต่มีฝนทุกที่ทุกจังหวัดเลยทีเดียวนี่คือประมาณหกโมงเย็นนะมีฝนหนักที่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะขอนแก่น อ่าหนองคายอุดรหนองบัวลำพูนะคะมีฝนหนักทางภาคเหนือตอนล่างก็จะมีฝนหนักที่ตากกำแพงเพชรแม่ฮ่องสอนนะคะอุทัยธานีชัยนาทภาคกลางมีฝนหนักที่อ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีนะคะกาญจนบุรีอันนี้คือช่วงประมาณเย็นๆนะคะวันที่สองพฤศจิกายนตามประกาศของกรมอุตุนิยมคือจะ เตือนถึงวันที่สองพฤศจิกายนแต่ว่าแอร์ก็ขอเตือนถึงวันที่สี่พฤศจิกายนเลยละกัน ยังคงมีฝนอยู่นะคะวันที่สี่พฤศจิกายนอ่านประมาณช่วงสามทุ่มโอ้โหค่ำๆเลยฝนหนักหลายหลายพื้นที่เลยนะคะหลายพื้นที่เลยภาคอีสานนะโอ้โหอีสานตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะขอนแก่นมหาสารคามสกลนครชัยภูมินะคะมาดูทางภาคเหนือภาคกลางตอนบนนะตากสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนะคะ เพชรบูรณ์กำแพงเพชรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี นะนี่สามทุ่มยังคงตกอยู่นะคะวันอาทิตย์ นอนฟังเสียงฝนกันต่อเลยยาวๆเลยนะคะช่วงนี้เสาร์อาทิตย์นะ อันนี้คือประมาณวันที่สามวันจันทร์นะคะสามพฤศจิกายนเนี่ย ตีหนึ่งตีสองยังคงตกอยู่หลายพื้นที่นะอีสานตอนล่างนะเน้นเลยอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกจริงๆภาคอีสานก็ทั่วเลยนะไม่ใช่แค่อีสานตอนล่างนะคะ ทั่วภาคอีสานเลยทีเดียวนะนี่คือวันจันทร์วันทำงานสามโมงนะสี่โมงห้าโมงนะโล่งๆอยู่พอเที่ยงเริ่มครึ้มๆอีกแล้วนะคะวันจันทร์ไปทำงานบ่ายสองห้าโมงเย็นนะมีฝนหนัก นะคะวันจันทร์นี่เนาะ วันจันทร์วันที่สามพฤศจิกายนกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีพิษณุโลกนะคะมีฝน ภาคตะวันออกมีฝนปลายๆได้นะอีสานก็จะเน้นที่อุบลอำนาจเจริญยโสตามนี้นะคะวันที่สามวันจันทร์นี่คือสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะก็กระจายตัวอย่างนี้ไหมคะวันที่สามยังคงตกอยู่นะแต่ก็อาจจะเบาลงกว่าวันที่สามสิบถึงวันที่สองพฤศจิกายน สามพฤศจิกายนวันจันทร์เนี่ยตอนประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยมีฝนบุรีรัมย์สุรินทร์ร้อยเอ็ดยโสนะคะมหาสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นอุบลศรีสะเกษ นครราชสีมาในบางพื้นที่ด้วยนะคะภาคกลางหลายพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นพระนครศรีอยุธยาพระนครศรีอยุธยานะคะปทุมธานีราชบุรีเพชรบุรีนะคะอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีเนี่ยมีฝนตกหนักแล้วก็อุตรดิตถ์ด้วยนั่นเองหนึ่งทุ่มอันนี้ก็คือประมาณสองทุ่มสามทุ่มฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะในอีสานตอนล่างนะนครราชสีมาสุรินทร์ อ่านครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามอุบลอ่าหนองบัวลำพูบุรีรัมย์ยังคงตกอยู่นะคะสระแก้วด้วยลพบุรีฝนที่ติดกับนครราชสีมานะสระบุรีนครนายกนครสวรรค์พิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์นะคะอำเภอที่ติดกับลพบุรีชัยภูมิมีฝน เชียงรายมีฝนนะแม่ฮ่องสอนมีฝน วันจันทร์นะคะค่ำๆโอ้โหค่ำๆสองสามทุ่มฝนทำไมมันยิ่งกระจายตัวมากขึ้นพอความชื้นมันมีมากขึ้นก็ฝนก็ตกมากขึ้น วันที่สี่นะคะวันที่สี่พฤศจิกายนวันอังคารนะเรามาดู ฝนก็ค่อนข้างจะหนักในช่วงประมาณอ่านะ ประมาณบ่ายบ่ายโมง เป็นต้นไปนะคะวันที่สี่ฝนก็เริ่มซาลงแล้วนะคะมวลอากาศเย็นเมื่อไหร่ก็ตามที่มวลอากาศเย็นลงมาเพิ่มมันก็จะความชื้นก็จะเริ่มลดลง อาทิตย์นี้ยังคงตกอยู่อาทิตย์หน้าด้วยยังคงมีฝนตกอยู่ยาวๆกันไปแต่ฝนอาทิตย์หน้าจะก็จะลดลงแต่ก็สามารถติดตามอัปเดตได้ทุกวันนะคะช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนอย่างที่แอดให้ดูไป จะมีในส่วนของนี่ค่ะ อันนี้คือตามโมเดลของ จี เอฟ เอส นะคะพายุลูกนี้ก็มารอลุ้นกันว่าจะมาทางประเทศไทยหรือไม่นี่ก็คือเข้ามาทางเวียดนามตอนตอนกลางนะก็เข้าสู่ลาวนะคะเข้าสู่สปป.ลาวแล้วก็ไทยอาจจะได้บริเวณทางภาคอีสานฝั่งตะวันออกก็มารอลุ้นกันว่ามวลอากาศเย็นจะลงมาเตะตัดขาสำหรับพายุลูกนี้ได้หรือไม่นะคะนี่คือช่วงประมาณวันที่เจ็ด พฤศจิกายนนะเจ็ด แปด เก้านะคะเดี๋ยวเรามาดูภาคใต้กันค่ะต่อไปนี้ภาคใต้มีฝนกระจายเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งฝนอย่างที่บอกค่ะช่วงประมาณบ่ายสามมีฝนเพิ่มมากขึ้นซึ่งตามประกาศของกรมอุตุนี่ภาคใต้เนี่ยจะเน้นที่ประจวบแล้วก็ชุมพร ประจวบชุมพรนะคะวันที่สามสิบถึงสี่พฤศจิกายนมีฝนหนักเลยทีเดียวนะอันนี้คือช่วงประมาณบ่ายบ่ายบ่ายสามของวันนี้นะคะวันที่สามสิบ ตุลาคมวันนี้สุราษฎร์กระบี่นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสงขลาปัตตานีนะมีฝน นี่คือช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปนะคะจริงๆฝนก็จะเริ่มตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามเลยนะนี่ก็มีฝนมาเรื่อยๆเลยซึ่งภาคใต้จะฝนหนักที่ประจวบแล้วก็ชุมพรนั่นเองนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมอันนี้ช่วงบ่ายๆ บ่ายสามนี่ประจวบชุมพรสุราษฎร์นะคะมีฝน ไล่ไปวันที่หนึ่งวันเสาร์ วันเสาร์นี่ก็นี่ค่ะวันเสาร์พฤศจิกายนนะมีฝนที่ประจวบชุมพรสุราษฎร์นครราชสีมาอ่านครศรีธรรมราชพัทลุงนะคะ แล้วก็ไล่ไปวันที่สองวันอาทิตย์ นะมีฝนสี่โมงเย็นนะมีฝนหนักเลยนะประจวบนะคะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังพัทลุง แต่ตามประกาศของกรมอุตุคือจะค่อนข้างหนักที่ประจวบแล้วก็ชุมพรนะคะสำหรับภาคใต้ ก็ งดการเดินเรือก่อนนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วง สามสิบถึงสี่ พฤศจิกายนนั่นเองนะคะสำหรับพยากรณ์ในช่วงจุ๊ดจู๋พยากรณ์ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฟัง ตามกันติดตามการอัปเดตได้ทุกวันเลยนะคะสภาพอากาศของท่านเป็นอย่างไรบ้างบ้านท่านอยู่ที่ใดฝนตกหรือไม่อากาศเป็นอย่างไรบ้างฝากคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของจุ๊ดจู๋พยากรณ์ด้วยนะคะเราจะมาอัปเดตให้ท่านได้ติดตามทุกวันท่านจะได้เตรียมรับมือกันอย่างท่วงทีนะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะชาวสวนชาวนาชาวไร่หรือว่าพี่น้องทางที่ค้าขายนะคะพ่อค้าแม่ค้าจะได้เตรียมรับมือจังหวัดท่านจะมีฝนเข้าไปในช่วงเวลาใดที่เราขายของหรือไม่หรือเราจะเกี่ยวข้าวนะคะตากข้าวนี้ได้หรือไม่สามารถอัปเดตได้ที่นี่นะคะที่จุ๊ดจู๋พยากรณ์หรือช่องเตือนภัยพายุวันนี้ได้เลยค่ะ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์ รณ์จุดจูพยากรณ์จุดจูพยากรณ์จุดจูพยากรณ์